Welcome to Molly Love Travel Channel วันนี้เราจะมาให้ทุกคนดูว่าใต้ตู้ของเรามีอะไรบ้าง พร้อมที่จะดูไหมทุกคน หนึ่ง สอง สาม ไปดูกันเลย อย่างแรกในชักนี้มีของอะไรบ้างนะ โอ้โห ทุกคน มีเนี่ย มีเนี่ย Diamond Grains granola book โอ้โห มีอันนี้ด้วย เราไม่รู้นะว่าในของในนี้มีอะไรบ้างแต่มี มีตะพูกราโนล่าด้วยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ ต่อไปก็จะมีเป็นคอมพิวเตอร์ต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นกล้องต่างๆ กล้องนะทุกคน ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น math math sheet หก piece ของ Diamond Grains นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบหนังสือต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็น graduation เราก็จะเรียกอะไรนะ ไปงาน graduate ใช่ปะแล้วเขาก็จะให้อันนี้มาอุ้ยไม่รู้เราตอนเด็กด้วยอะทุกคน อันนี้คืออะไร อันนี้คือกรอบ อืม นี่ก็คือลิ้นชักแรกของเรา อ่า ทุกคน ไปดูลิ้นชักอันที่สองของเรากันเถอะว่ามีอะไรบ้าง ลิ้นชักที่สองพร้อมที่จะดูไหมทุกคน พร้อมที่จะดูปะ นี่แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม ลิ้นชักที่สอง ก็จะมีเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆ มีตุ๊กตาเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ กบคิโลคิโล เอ่อหมีวินนี่เดอะพู เพนกวิน ปลาวาฬ หมาน้อย แล้วก็อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเล่นแล้วก็วิทยุนะทุกคน อันนี้ตู้ที่สองนะทุกคนที่เราจะเปิดดู อ่า ต่อไปก็จะเป็นตู้ที่สาม ตู้ฝั่งนี้มีของอะไรบ้างนะ โห มีเกี่ยวกับแบบ แบบอาหารรักษาโรค แล้วก็มีพวกแบบหนังสือ recipe ต่างๆ มีเกี่ยวกับพวกแบบ อันนี้น่าจะเป็นคือเกี่ยวกับติวตรงตรงติวตรงอ่ะ ทุกคน อ่า ผ่านไป อันนี้ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างเป็นหนังสืออีกแล้วอะทุกคน ต่อไปในช่างนี้มีอะไร มีสติกเกอร์ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูสติกเกอร์ของเรา ว่ามีอะไรบ้างในสติกเกอร์นี้ สติกเกอร์นี้ก็จะเป็นพวกแบบ เอ่ม อันนี้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเราจำไม่ได้แล้ว มีพวกนี้ทุกคน น่ารักปะ นี่สติกเกอร์ของเรา ฮะ สติกเกอร์อ่ะ นี่ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะทุกคน เออ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะทุกคน ฝั่งนี้เราให้ดูหมดแล้วใช่ปะ ต่อไปเราก็จะไปดูฝั่งนู้นกันว่า ลิ้นชักมีอะไรบ้างนะทุกคน เริ่มจากลิ้นชักนี้เลย ว้าย ลิ้นชักนี้ก็เป็นหนังสืออีกแล้ว แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ของของใช้ แล้วก็จะมีแฟ้มโฟลเดอร์ เห็นปะ โอเค อันนี้มีกล่องน่ารักน่ารักปารีส โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป อันนี้ลิ้นชักนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งสองสาม ลิ้นชักนี้ก็จะเป็นพวกแบบ exam อะไรต่างๆ แล้วก็จะเป็นพวกแบบ เรียกว่าไงนะ ไฟเฟิงอะไรแบบเนี้ย นะทุกคน โอเค ต่อไปลิ้นชักนี้มีอะไรนะ มีอะไรน่าสนใจนะลิ้นชักนี้ ลิ้นชักนี้ก็จะเป็นพวกแบบ exam ต่างๆ ติวตรงต่างๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เราเขียนอะไรไปบ้างนะทุกคน พร้อมที่จะดูไหม หนึ่ง สอง สาม นี่เกี่ยวกับแบบ environment ต่างๆ เวลาที่เราติวเราก็จดใส่อันนี้นะทุกคน โอเค แค่นี้แหละ โอเค ต่อไปลิ้นชักอันนี้ มีอะไรบ้างนะ ลิ้นชักนี้ก็จะเป็นพวกแบบ หนังสืออีกแล้ว ส่วนใหญ่มีหนังสือเยอะเนาะทุกคน มีกระโปรงกระเป๋า แล้วก็มีพวกแบบตะกร้าอะไรแบบเนี้ยนะทุกคน ต่อไปลิ้นชักนี้มีอะไรบ้าง ลิ้นชักนี้ก็จะเป็นพวกแบบ บิ๊กเบนแบบเราซื้อมานานแล้วนะทุกคน แล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วก็มีกระเป๋า มีรองเท้า มี อุปกรณ์เขียนต่างๆนะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กด subscribe ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย